สวัสดีครับ วันนี้เราได้สั่งอุปกรณ์บางอย่าง เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงของสำหรับล้างรถยนต์ แต่เราจะเอามาฉีดพ่นยาฆ่าแมลงที่ปลอดภัยไม่ใช้ เราก็จะได้ตัวนี้มา แล้วก็ได้แบตเตอรี่มาสองก้อน สายดูด มีหัวต่อแล้วก็ตัวฉีด และอุปกรณ์ตัวนี้ โอเค ก็น่าจะใช้ได้ดีนะ ก็ต้องหมุนเข้านะครับ โอเค ครับ สี่จุดจุด